ตัวที่ท็อปที่สุดใน line up นี้นะคะ option จัดเต็มค่ะ ครั้งนี้เป็น Big Minor Change สำหรับ Isuzu เลย Sport Premium Modern Luxury มาใหม่ทั้งคัน ใหม่อะไรบ้าง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พวงมาลัยไฟฟ้า และโลโก้ RS ตัวท็อปค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่มี่ค่ะ และก็ Isuzu กรุงเทพเซลส์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม mu X The Next Peak นะคะ เปิดตัวแล้ววันนี้นะคะ สิบสอง มิถุนายน พร้อมกันทั่วประเทศ มาดูกันว่าจะพีคแค่ไหน ไปชมกันค่ะ mu X RS Sport Premium Modern Luxury ที่เราเห็นนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปของท็อปสุดเลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ ก็คือเป็นตัว สามจุดศูนย์ แบบขับ สอง แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ แบบ โฟร์ บาย โฟร์ นะคะ ซึ่งตัว RS เนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ สาม สีด้วยกันก็คือสีเทาเป็นสีเทาใหม่นะคะ สีเทา Eiger Grey Opaque นะคะ อันนี้เรียนมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย แล้วก็สีที่สองคือขาวมุกนะคะยังคงอยู่ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำนะคะ ซึ่ง สาม สีนี้ทั้ง สาม สีนี้จะมีหลังคาคาดดำค่ะ ด้านบนไม่ใช่ wrap นะคะทำสีจากโรงงานมาให้ได้ทั้ง สาม สีเลย สีเทาคาดดำสีขาวมุกคาดดำแล้วก็สีดำคาดดำค่ะ ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งคันค่ะ ตั้งแต่โลโก้กระจังหน้าแล้วก็ยังมีโลโก้ RS ซึ่งแสดงความเป็นตัวท็อปของเรานะคะ มองแต่ไกลยังไงถ้าเห็นตัวนี้ตัวท็อปแน่นอน โลโก้ Isuzu นะคะยังเป็นสีเงินเดิมอยู่คือสีเงินโครเมียม แต่ว่าลดขนาดลงนะคะ จากเดิมเนี่ยเป็นตัวโลโก้ใหญ่กว่านี้นะคะ ตอนนี้ลดขนาดลงมาเหลือประมาณนี้ก็จะดูมินิมอลมินิใจ แล้วก็ดูหรูหราทันสมัยมากขึ้นนะ ไฟหน้าใหม่แบบ Dynamic Blade นะคะ ก็คือเฉียบคมมากขึ้นสวยมากขึ้น ดูสิคะว่ามันสวยแค่ไหน ดุไหม ไม่ดุหรอกหรูหราขนาดนี้นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวรุ่นก่อนหน้านี้ของเราก็จะเป็นสไตล์ Aerodynamic นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาทำให้มันเป็นแข็งแกร่งและพลิ้วไหว ดูแข็งแกร่งแต่มีความพลิ้วไหว ไม่กระด้างเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เห็นแค่นี้ก็สวยมากแล้ว ซึ่งคันนี้นะคะที่พิมพ์คุยอยู่ก็จะเป็นสีเทา Eiger Grey Opaque นะคะ เป็นสีเทาใหม่ ตัวเดิมเป็นเทาแลมโบไม่มีแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเทา Audi ซึ่งมันมีความ luxu ไงคุณ luxu เหมือนรถสปอร์ตที่เราเห็นตามทองหล่อตามสุขุมวิทที่เขาขับกันแพงๆอ่ะคุณ อันเนี้ยเหมือนกันเลย คุณซื้อไปขับอ่ะไม่ต่างกันเลยได้ feel เหมือนกันเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำ glossy แบบนี้ สวย ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนี่ย รุ่นเก่าเขาจะดูความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ดูความเป็นหนุ่ม หนุ่มผู้ดีมีสตังค์นะคะ สวยมากจริงๆน่ะ อ่าแล้วก็กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นสองสีนะ ก็คือเป็นสีดำ gloss glossy แล้วก็เป็นสีเทาด้านนะคะ ตรงนี้ มันรับกับ รับกับอะไรคะ รับกับไฟค่ะ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงออกแบบเหมือน Pick Up Design นะคะ ก็จะคล้ายๆตัว D-Max แหละ แต่ว่า เเขาออกแบบให้มันดูรับกับ mu X ดู smooth มากขึ้น ดูความเป็น luxu มากขึ้นนะคะ ที่เขาออกแบบแบบนี้เพื่อจะทำให้เราอะรถของเรานะคะลู่ลมมากขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย พูดคำว่ามากขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะมันมากขึ้นจริงๆ ล้อขอบ ยี่สิบ แบบ RS Design นะคะ นี่ค่ะ RS Design ยังไง เห็นน้องเขียว lime green ไหมคะ นี่คือเขียว lime green ถ้าเห็นสีเขียวนี่คือตัวท็อปแน่นอน สวยที่สำคัญ isuzu เราไม่เคยทำล้อแม็กแบบห้าก้านนะคะ นี่คือครั้งแรก สวยมากคุณ อยากให้เห็นตัวจริง อีกไม่นานนะคะเราก็จะมีตัวจริงไปโชว์ที่โชว์รูมทุกสาขาของเรานะคะ มาพร้อมคิ้วล้อสีดำ glossy นะคะ รับกับตัวล้อแม็กมากเลย เข้ากันเข้ากัน ถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโลโก้ RS ที่อยู่ทั้งแก้มซ้ายและขวานะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยทำโลโก้มาแปะตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นแต่ไกลๆอ่ะ ถ้าเห็นตรงนี้ก็คือเป็นตัวท็อปแน่นอนนะคะ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำค่ะ ไม่ต้อง wrap แล้วนะคะ เรามีมาให้ตั้งจากโรงงานเลยนะ สเกิร์ตด้านข้างมีทั้งซ้ายและขวานะคะ อยู่ติดกับตัวบันไดข้างนะคะ ซึ่งตัวบันไดโอ้โหตัวบันไดข้างสวยอะ่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ เป็นสีดำเงา สีดำ glossy สรุปก็คือทั้งคันนะคะ ตกแต่งแบบดำ glossy สวยมากเงาเนี่ยเห็นไหมสเกิร์ตด้านข้างสวยมากนะคะ เขาทำเป็นสีแบบว่าสีสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีสีขาวตรงนี้นะคะ เส้นสายเล่นเส้นสาย แล้วก็ดีไซน์ให้มันดูลู่ลมนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่ isuzu ของเรามีอยู่แล้วนะคะสำหรับทั้งกระบะแล้วก็ mu X ไฟท้ายใหม่ค่ะ ตกแต่งแบบ Dynamic Blade เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ก็คือรับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเหมือนกันหมด แล้วก็คาดยาวต่อกันไปจนถึงฝั่งนี้ อะไรที่มันยาวๆนี่มันดูทันสมัยจริงๆนะคุณผู้ชม มันดูใหม่ มันดูสวย มันดู modern สปอร์ตพรีเมียม modern luxury ของแท้นะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ใหม่นะคะ ก็มันจะยื่นกว่าตัวเดิมเนี่ยขึ้นมาหน่อยนึง ตัวเดิมมันจะสั้นกว่านี้นะคะ ตัวใหม่เนี่ยก็จะมันดูสปอร์ตขึ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยโลโก้ RS พร้อมสีเขียว lime green นะคะ ชอบชอบมากเลยมันจี๊ดมันมันจี๊ดมันเจ็บนะคะ แล้วก็ตัว RS เนี่ยมันจะเป็นสีดำแต่บอกไม่ถูกว่าเป็นดำอะไรดำออกเทากันนะคะ มันจะดำดำเงาเงาสีแบบเทากันอะกันชนท้ายนะคะ ก็ติดเซ็นเซอร์มาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบด้านบนก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำเงาเหมือนเดิมนะคะ เป็นดำ glossy เหมือนเดิม สวยบอกได้คำเดียวว่าสวยยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ดีไซน์ด้านหลังโดยรวมนะคะ นี่ เขาลดตัวโลโก้ isuzu ลงมานะคะ ให้มันดูเล็กลงดูมินิมอลขึ้น ดู ทันสมัยอะอะไรที่มันดูเล็กๆมินิมอลนี่มันดู modern นะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ แล้วก็มีโลโก้ mu X สีดำสีเดียวกันกับตัว RS ฝั่งโน้นนะคะ ชอบไฟชอบไฟท้ายมาก มันมีความสปอร์ตอะค่ะ มันเหมือนรถรถหรูในแถวทองหล่อสวยจริง และที่ทุกคนรอคอยนะคะ อีกหนึ่ง option ที่ถามกันมาเข้ามาหลายปีมากนะคะว่า เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่จะได้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วค่ะ ใครที่ถามไว้นะ มาซื้อด้วยนะ นี่ค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ง่ายขับง่ายมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะ เวลาขับแบบเวลาเราขับในความเร็วที่มันเร็วนะคะ พวงมาลัยจะไม่หนักอีกต่อไป ขับสบายมากขึ้นนะคะ มาทดลองขับกันได้นะ ภายในค่ะโอ้โหกว้างหรูหรา ชอบเบาะมาก เบาะมันเป็นเหมือนรถสปอร์ตอะเอาพูดรถสปอร์ตอีกแล้ว มันสปอร์ตจริงๆคุณ สีดำตัดกับด้ายสีเขียวค่ะ lime green โอ้คุณเก๋มาก แล้วยังมีโลโก้ตัว RS ตรงหมอนนะคะ ตรงหมอนพนักพิงคอด้วย คือเป็นเส้นสายใหม่ที่ mu X ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ปกติ mu X จะทำเป็นแบบแนวแบบผู้ใหญ่ภูมิฐานหรูหรา แต่อันนี้ หรูด้วย สปอร์ตด้วย พรีเมียมด้วย modern ด้วย แล้วก็ luxury ไปในตัว สปอร์ตเท่หรูไปในตัว ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอสัมผัสขอนั่งสักหน่อยหนึ่ง อืม นั่งสบายอะ <laughs> ขอขับกลับได้ไหมคะเนี่ย เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับทิศทางได้แปดทิศทางเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะสำหรับ ระบบของเบาะไฟฟ้านะคะ มีปรับความสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control มีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราเพิ่ม เอ ดี เอ เอส มาอีก ห้า ระบบ แต่เดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันนะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้จะต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ตรงที่วงแหวนรอบตัวไมค์อ่ะ เขาจะเป็นสีแดง แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นนะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ สีแดงกับสีเงิน ถ้าเป็นสีแดงนี่คือตัวท็อป ที่สำคัญนี่ Ambient Light ค่ะ Ambient Light สีแดง isuzu ไม่เคยทำ ปกติ isuzu ชอบทำ เอ่อรอบนู้นก็สีน้ำเงิน ถ้าเป็นรุ่นอื่นตัวนี้ก็สีขาวนะคะ ถ้าเป็น RS ก็คือสีแดงแบบนี้เลย คุณตะเข็บสีเขียวทั้งคันเลยค่ะ lime green ค่ะ จะแซบไปไหน นี่ ถ้าคุณผู้หญิงขับนะคะ บอกเลยว่าแซบจี๊ด นะคะ มันจะไม่ใช่รถครอบครัวที่ดูแบบภูมิฐานอย่างเดียวแล้วอะนะมันตอบโจทย์สาววัยรุ่นอย่างเรา ชอบมากเลยค่ะ แบบนั่งนั่งก็สบายนะคะ แล้วก็ตัวสัมผัสพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังทั้งคันนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ย ตัวด้ายด้านในนะคะ เป็นสีเทานะ อืมสัมผัสสบายมากนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ สีดำ ดำแบบดำทั้งคันอะ หลังคาดำ โอ้โห ดำหมดเลย ไม่มีตรงไหนที่สามารถจะเปื้อนได้เลยอะค่ะ ดำหมดเลยนะ มาแล้วค่ะ ที่ทุกคนรอคอยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศามาให้คุณแล้วค่ะ นี่ เราเปิดที่นี่นะคะ มันจะมีตรงปุ่ม ข้างพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ เห็นคำว่า off กับ view ไหม พอเราเปิด off ปุ๊บ มาแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม สามร้อยหกสิบ องศาที่รอคอยค่ะ เห็นขาคนเลยเนี่ย มีคนยืนรอบรอบรถเรานะคะ สามารถใช้ได้ทุกเกียร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ P เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ยังมีมุมกล้องใต้ท้องรถด้วย ไม่ต้องกลัวเหยียบหลุมเหยียบก้อนเหยียบหินอะไรแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์ถอยมันก็จะเป็นกล้องด้านหลังนะคะ ก็จะดูว่ามีวัตถุอะไรอยู่ด้านหลังหรือไม่ แล้วก็สามารถ มีมุมใต้ท้องรถนะคะ ดูว่ามีอะไรอยู่ใต้ท้องรถเราหรือเปล่า สามร้อยหกสิบ องศานี่คือมีประโยชน์มากๆ แล้วก็ นี่นะแล้วก็จะดูว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้ารถของเราไหม อ่ามุมนี้ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมาช้ากว่าคู่แข่งนะ แต่อยากจะบอกว่าของเราอ่ะชัดกว่า ล้ำกว่า แล้วก็มีมุมใต้ท้องรถนะคะ ปลอดภัยมากกว่าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี เอ ดัส ให้ถึง สิบเจ็ด ระบบ ซึ่งจากรุ่นเดิมนะมีอยู่แค่ สิบสอง ระบบนะคะ สิบสอง ระบบเราไปเยอะแล้วนะ มาเพิ่มได้อีก ห้า ระบบนะคะ โห มีหลายระบบมากเลย มีทั้ง การแจ้งเตือนออกนอกเลนและดึงพวงมาลัยกลับมาอีกหลายๆระบบเลยค่ะ พูดตอนนี้อาจจะไม่หมดนะคะ เราจะพูดคร่าวๆก่อนเนาะ เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด ระบบทั้งหมดค่ะ ท็อปสุดได้ สิบเจ็ด ระบบนะจ๊ะ และนี่นะคะก็คือ mu X RS ค่ะ เปลี่ยนแบบยกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ล้อนะคะ กระจังหน้า กระโปรง ฝากระโปรงนะคะ รวมทั้งได้เพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน แล้วก็ได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ยังมีระบบ เอ ดัส สิบเจ็ด ระบบ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นนะคะ บอกเลยราคานี้ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ คุ้มจริงๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ อีซูซุกรุงเทพเซลพาชมนะคะ mu X ตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัว rs นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง isuzu กรุงเทพด้วยนะคะ ใครที่สนใจทดลองขับหรือว่าอยากชมรถใหม่หรือจะจองรถใหม่นะคะ contact หาพิมพ์ได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เก้า สอง สอง หก หก ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ เก้า สอง สอง หก หก โทรมานะ พิมพ์รอรับสายอยู่จ้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พิมมี่ไปแล้ว บ๊ายบาย